คุณแม่ตั้งครรภ์ที่นอนไม่พอนอนน้อยหรือว่านอนไม่หลับเนี่ยจะส่งผลอย่างไรต่อทารกในครรภ์เดี๋ยววันนี้คุณแม่แม่ไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอดแล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะวันนี้จะพูดถึงคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะที่มีปัญหาเกี่ยวกับการนอนไม่ว่าจะนอนไม่พอนอนไม่หลับหรือว่านอนดึกส่งผลอะไรบ้างสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ คุณแม่ตั้งครรภ์นะคะที่นอนไม่พอเนี่ยอาจจะด้วยสาเหตุหลายๆอย่างซึ่งแตกต่างกันไปสาเหตุอย่างแรกเลยที่เราจะเจอก็คือเรื่องของฮอร์โมนนะคะในการตั้งครรภ์เนี่ยหากคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะเกิดขึ้นฮอร์โมนก็ย่อมเกิดขึ้นซึ่งฮอร์โมนในการตั้งครรภ์นะคะไม่ว่าฮอร์โมน เอช ซี จี หรือว่าพวกฮอร์โมนโปรแลคตินออกซิโตซินนะคะที่เกิดขึ้นกับคุณแม่เนี่ยส่งผลทำให้คุณแม่เนี่ยค่ะอาจจะนอนไม่หลับได้แล้วก็อันที่สองคือสาเหตุคือร่างกายของคุณแม่อาจจะไม่สุขสบายนะคะอาจจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนแพ้ท้องหรือเมื่อท้องแก่โตขึ้นนะท้องโยท้องโตก็ให้นอนหลับไม่สุขสบายหรือจากการที่คุณแม่ทำงานหนักๆนะคะไม่มีเวลาในการพักผ่อนหรือว่าความเครียดต่างๆนะคะส่งผลทำให้คุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ยนอนไม่หลับหรือว่านอนไม่พอได้ คราวนี้สิ่งที่จะส่งผลนะคะสำหรับทารกในครรภ์หากคุณแม่มีอาการนอนไม่หลับนอนไม่พอนอนดึกนะหรือด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่ส่งผลต่อทารกในครรภ์ดังนี้ข้อแรกเลยนะคะก็คือทำให้ทารกในครรภ์นะคะมีการเจริญเติบโตที่ไม่ดีหรือว่าไม่เต็มที่นะคะอาจจะเสี่ยงต่อการคลอดออกมาแล้วน้ำหนักทารกในครรภ์ตกเกณฑ์นะคะก็คือน้ำหนักน้อยกว่า สองพันห้าร้อย กรัมหรือคุณแม่อาจจะคลอดก่อนกำหนดก็ได้อันนี้ก็เป็นไปได้นะคะสำหรับคุณแม่ที่มีความเครียดเยอะๆนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอหรือหากคุณแม่ที่มีภาวะเครียดมากนอนไม่หลับนะกังวลใจมากๆในช่วงท้องอ่อนๆอาจจะเกิดภาวะแท้งได้นะคะหรืออาจจะเกิดอาการแพ้ท้องมากก็ได้นะคะนี่ก็อาจจะมีผลสำหรับคุณแม่โดยตรงด้วยนะคะแล้วก็อาจจะเกิดจากที่ทารกนะคะเสี่ยงต่อการเลี้ยงยากก็ได้เมื่อลูกเกิดมาหากคุณแม่มีการนอนที่ไม่พอนอนไม่เป็นเวลานะคะไม่ใส่ใจการนอนนะคะหรือว่าลูกเกิดมาเนี่ยมีอารมณ์หงุดหงิดงอแงนะคะมีความเครียดเกิดขึ้นสิ่งเหล่านี้ก็อาจจะส่งผลสำหรับ คุณแม่ตั้งครรภ์และก็ส่งผลต่อทารกในครรภ์ในเรื่องของคุณแม่ที่นอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนั่นเองค่ะ คราวนี้นะคะการที่คุณแม่จะนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะในช่วงตั้งครรภ์เนี่ยควรจะนอนเท่าไหร่นะคะก็คือนอนให้ยาวๆวันหนึ่งก็ประมาณสักหกถึงเก้าชั่วโมงนะคะ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนี้ก็เหมาะสมดีนะคะจะเป็นช่วงกลางวันก็ได้สำหรับคุณแม่ที่ทำงานเป็นกะเข้าเวรกลางคืนนะอาจจะกลางคืนเนี่ยต้องทำงานแต่กลางวันเนี่ยต้องนอนนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องนอนให้ยาวก็คือประมาณ หกถึงเก้า ชั่วโมงนะในช่วงกลางวันนะคะหรือถ้าไม่ได้งาน ทำงานเป็นกะกลางคืนนะคะ กลางคืนก็ให้นอนให้พอก็คือช่วงประมาณ หกถึงเก้า ชั่วโมงนะคะสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์แล้วก็หาเวลานอนงีบนะคะ พักสายตาด้วยในช่วงระหว่างวันนะคะ วันหนึ่งสักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ก็จะทำให้คุณแม่รู้สึกสดชื่นขึ้นมาเยอะเลยนะคะ ลูกของเราก็มีการเจริญเติบโตดีด้วยนะคะ ในครรภ์เนาะ เพราะฉะนั้นคุณแม่จะต้องมีการนอนหลับพักผ่อนเนี่ยให้เพียงพอสำคัญนะคะ พอๆกับการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์สำหรับทารกในครรภ์ด้วยนะ แต่ก็ไม่ควรที่จะมีแต่การนอนอย่างเดียวนะคะ บางคนตัวเองเป็นคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ ไม่ทำอะไรเลย นอนอย่างเดียวนะคะ คุณแม่ตั้งครรภ์ไม่ใช่คนป่วย สามารถทำงานหรือทำกิจวัตรประจำวันของตัวเองได้ตามปกติ มีการเคลื่อนไหวร่างกายด้วยนะคะ มีการออกกำลังกายตามไตรมาสด้วย เพื่อที่จะให้คุณแม่เนี่ยมีกล้ามเนื้อที่ยืดหยุ่น กระตุ้นระบบไหลเวียนที่ดีนะคะ ทำให้คุณแม่เนี่ยมีการคลอดง่ายหรือว่าฟื้นตัวเร็วนะคะ ถ้าหากมีแต่นอนก็อาจจะส่งผลหรืออาการข้างเคียงภาวะแทรกซ้อนตามมาสำหรับคุณแม่ได้นะคะ คราวนี้คุณแม่จะทำยังไงนะคะ ให้เรานอนหลับได้ยาวขึ้น นอนให้เพียงพอ หรือว่านอนให้เป็นเวลานะคะ เรื่องของการนอนให้เป็นเวลานี้ต้องฝึกนะคะ คุณแม่ หากไม่ติดภารกิจการทำงานนะ ในเวรกะดึกกะบ่ายอะไรเงี้ย ก็ต้องฝึกการเข้านอนให้เป็นเวลาตื่นให้เป็นเวลา แล้วก็เมื่อคุณแม่ได้นอนยาวๆนะคะ พยายามนอนในท่าที่สุขสบาย นะ เมื่อท้องโตขึ้นนะคะ อาจจะนอนตะแคงซ้ายหรือขวาก็ได้ หาหมอนนะคะ รองระหว่างขาทั้งสองข้างนะ หรือว่ารองบริเวณท้องที่โตที่โยออกมา จะทำให้คุณแม่เนี่ยนอนหลับสบายขึ้น อันที่สองนะคะก็คือ ควรเลือกนะคะ บรรยากาศนะในการนอนห้องนอนเนี่ยให้เหมาะสมนะ ไม่มีแสงรบกวน ไม่มีเสียงดังรบกวนนะคะ บรรยากาศอากาศเนี่ยเย็นสบายพอดี ไม่นอนไม่ร้อนหรือว่าเย็นจนเกินไป เพราะทำให้คุณแม่ตื่นบ่อยได้รบกวนการนอนได้นั่นเองนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะนอนก็อาจจะฟังเพลงเบาๆนะคะ อ่านหนังสือ นั่งสมาธินะคะ หรือทำกิจกรรมอะไรก็ได้ที่มีการปล่อยวางนะคะ ทำให้เรารู้สึกเนี่ย หลับสบายขึ้นนอนสบายขึ้นนั่นเองค่ะ ยังไงถ้าคุณแม่ที่มีปัญหาเรื่องของการนอนไม่พอ นอนไม่เป็นเวลานะคะ หรือว่านอนดึกๆเนี่ยควรที่จะมีการปรับตัวนะคะ โดยเฉพาะช่วงระหว่างการตั้งครรภ์ เพราะจะส่งผลกับทารกในครรภ์แน่นอนค่ะ นี่คือคลิปความรู้ดีๆนะคะ ที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง และหัวใจกันด้วย เมื่อมีคลิปดีๆ เราจะได้เจอกัน แล้วพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ